ไถเรียบร้อยแล้วครับ อีกสองสามมื้อแล้วครับสิได้หว่านบัดนี้ สิได้มาหว่านข้าว อีกสองสามวัน สวัสดีครับ <laughs> สองสามวันหว่านข้าวครับ ฝีมือการไถ ดีมากครับ มันเป็นงานนาเล็กๆ แต่ไถได้ดีครับ งานนาเล็กๆครับ แต่ไถดีมากครับ อีกสองสามวัน จะหว่านข้าว มันหวานปลูกไว้ ไถเป็นปุ๋ยเลยครับ <laughs> ไถเป็นปุ๋ยเลย ไม่ไม่สนครับ สองสามวันเอาไปกิน หัวหัวหัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่ ประมาณสามสิบหัวหนึ่งโลครับ แต่ไม่เห็นหัวเลยครับ <laughs> สงสัยตอนตีครับ ตอนตีจะเห็น ตอนตีคงจะเห็น ไถไปเลยครับ ไถหว่านข้าว ทางรถเข้าครับ ทางรถเข้า ทางรถเข้า มะม่วงฟ้าลั่น ทางรถเข้าไถนาครับ ดอกมะละกอกระเทย ผลยาว ถ้าฝนไม่ตกจะดีมากครับ หว่านข้าว ไถวันนี้ครับ อีกสองสามวัน จะตีครับ สองสามวันจะตี จะใส่ข้าวกอขอครับกอขอ นาใกล้เคียง หว่านประมาณหนึ่งเดือนครับ ยาวประมาณคืบกว่า นี้กำลังเริ่ม เริ่มไถ ไถครั้งแรกครับ ครั้งสองตีครับ ครั้งสองตี เอาข้าวมาหว่านแล้วก็ตี ปั่น ปั่นนะครับ <laughs> แต่งเงาม่วงออกครับ <laughs> มันไถยาก แต่งออก ไร่นาสวนผสม ต้องทำความสะอาด ตัดแต่งครับ ไม่ตัดแต่งไม่ได้ ต้องตัดแต่งมะม่วงแก้วครับ เอายอดมันมาต่อครับ พันธุ์โบราณ <laughs> ไม้ม่วงหิมพานต์ตายครับ ตัดออก หว่านข้าวถ้าไม่ตัดออก มันจะล่ม มันจะโค่น ทับข้าวเสียหายครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ตอนหว่านข้าว โชคดีทุกคน ขอบคุณมากครับผม